Gå till Isabel.
Agnes.
สิเอาอาหารให้หมากิน
Godis.
Kom, kom, kom. Sitt. Sitt. Ja. Sitt. Så får du slänga en bit. Där, där borta. Släng en. Nej, inte den. Hon tycker inte om godis. Släng den där borta. Där, sitt. Släng den där. På golvet.
บอกมา
Isabel, släng den på golvet.
Släng korven på golvet.
Vad är annars då?
ทิ้ง อาหาร
Så ja.
En större, hela biten.
Hela.
Hela biten.
Allt.
Alltihop.
Vad sa du?
ทั้งหมด เลย
Vänta, sitt, sitt.
Hela คือทั้งหมดเลย hela ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยเอาให้หมาทิ้งดูฟัง
Men
Och så säger vi, Agnes.
ja,
Varsågod.
vi får se.
Varsågod.
เนี่ยอัง นี้ varsågod เห็นไหมอันนี้
Har du någonting sen?
varsågod come varsågod คือหมายความว่า
Duktig du var.
กินได้เห็นไหมหมาก็กินเห็นไหมคะ
Duktig tjej.
Vet du hur man gör nu?
เห็นไหม Duktig tjej duktig tjej คือน่ารัก หนูเป็น
Vet du hur man gör nu med hunden?
เด็กน่ารักค่ะลูกจริงๆนะ duktig tjej หนูเป็นเด็กน่ารัก เขาก็จะบอกว่าหมาน่า หนูน่ารักค่ะลูกเห็นปะ
Ja, hon gillar inte godis. Hon vill ha kött.
Varsågod ก็ คือมากินได้เห็นปะอังกฤษเขาก็กินหมาก็
Hon vill inte ha godis.
กิน
Ja, vi lägger den där.
หมาฝรั่งพี่น้องจัง ซี่ล่ะ
Jag kom så går vi och tvättar.
Nej. Okej. Ja.
หมาฝรั่ง
Hej.
ลูกข่อยไปใส่บูปะที่นี่เนาะค่ะอันนี้ก็เป็นถ่ายคลิปแบบ บ้านๆเฮาเนาะ
Jag får ringa han imorgon på måndag igen då.
บ้านๆเฮา จังซั่นล่ะกินน่ากลัวจังเลยอ่ะ
Mm.
กินแซ่บเนาะฝรั่งเขากินแซ่บกินนัวเขาก็บ่แคร์ผู้ใดดอก
Okej. Ja.
<laughs> กินของใครของมันบ้านเขาทำงานของเขาทำงานมีเงินจ่ายค่าบ้านค่ารถค่าจ่ายค่าภาษี นี่คือชีวิตฝรั่งค่ะพี่น้องเพราะชีวิตเขาขึ้นอยู่กับรัฐบาล
Jo, men jag ska ringa honom.
under government
Mm.
ข่อยก็เกิดอัน
Men
ก่อนผัวข่อยได้ 4 ปีอันเดียดนี่อันเดียดนี่อัน
vad heter det? Ja. Jag ska ringa honom på måndag igen då.
37 ปีข่อยก็41 ปีนะพี่น้อง
Mm.
นี่แหละข่อยก็40
Okej.
บักปอบมึงเอ้ย
Vad bra då. Men har det varit bra när jag varit borta eller?
ภาษา อันผัวเมียมันสิมีเว้ากันพี่น้องอันใดที่มันนั่นเป็นตลกพวกเจ้าก็เอาไป อันที่มันบ่แม่นบ่ดีจังซี้อย่าไปเอาเด้อค่ะข่อยบ่มีเจตนาที่สิเว้าที่บ่ดีข่อยสิเว้าลักษณะที่ว่าสนุกสนานภาษาผัวเมียภาษาผัวเมียคุยกันพี่น้องเพิ่นแล้ว
Vad gör ni för någonting då?
ข่อย
Åker ni ingenstans eller hittar på någonting?
ติดตามชีวิตนางเอกหนูนาสวีเดนแฟนเพจหนูนาสวีเดนนี่คือลูกสาวข่อยข่อยซื้อยายนี้
Jag lever typ på löjrom.
ยายนีดากดำดากมีแต่สิวสิวกันหลายๆบีบออกแต่ละเทียเจ็บ
Mm.
ดาก
Det verkar riktigt trist men ja.
ทรมานพี่น้องไปแล้วจุบจุบจับจับจุบจุบสิวหลายๆหน้าเละๆดำๆคือข่อย
Ja, men jag kollar med honom.
ไปแล้วจ้า